ดวงมังกรเดือนนี้แรงมาก พลิกจากเหนื่อยเป็นรุ่ง ใครลัคนามังกรฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ เดือนนี้ดวงเปิดแล้วแรงสุดในรอบปี จากที่เหนื่อยเจอแต่เรื่องวุ่น ได้เวลาพลิกเกมชีวิต เก่งจะพาไปดูดวงแบบละเอียดทั้งการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ พร้อมเคล็ดเสริมดวงมงคลให้โชคเข้าหาไม่หยุด แล้วใครดูจบชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับ เดือนตุลาคมนี้นะครับสำหรับชาวมังกร ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด เก้าโมงเช้า อย่าเพิ่งเริ่มอะไรใหม่ อย่าเพิ่งลงทุนหรือย้ายงาน เพราะดาวศุกร์อยู่ในภพมรณะ มันจะทำให้สิ่งที่เริ่มต้นไปเหนื่อยโดยใช่เหตุ แต่หลังวันที่สิบเอ็ดไปแล้ว โชคเริ่มเปลี่ยน ดาวศุกร์ย้ายออกมาจากภพมรณะ กลับมาเป็นเกษตร ส่งผลให้การงาน การเงินเสริมความมั่นคงได้ดีมาก โดยเฉพาะคนทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้ลูกค้ารายใหญ่แบบไม่คาดคิดเลยครับ เรื่องการงานนะครับ หลังวันที่สิบเอ็ด ดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นเกษตรสลับเรือน งานที่เคยมีปัญหาจะกลับมาดีขึ้น ใครหางานมีเกณฑ์ได้งานใหม่ บางคนถึงขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โปรเจกต์ใหญ่ โดยเฉพาะคนที่ทำด้านอสังหาริมทรัพย์ การศึกษาหรือที่ต้องใช้คำพูดใช้สมองเยอะ ดาวเสาร์กับราหูที่อยู่คู่กันจะช่วยเสริมพลังให้ตั้งตัวได้ แต่อย่าประมาทนะครับ ระวังความเหนื่อยล้าเพราะงานล้นมือ ด้านการเงิน เดือนนี้เรียกว่าเงินหล่นใส่เลยครับ เพราะดาวอังคารย้ายราศีได้ตำแหน่งเกษตรเป็นช่วงธนโยกชั่วคราว หมายถึงเงินล้านมีสิทธิ์เข้า ใครค้าขายจะเจอลูกค้ารายใหญ่ ใครทำงานประจำอาจได้เงินเพิ่ม ได้โบนัส หรือค่าคอม แต่ระวังนิดนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด อย่าไว้ใจใครเรื่องเงิน เพราะอาจมีคนอิจฉาหรือหมั่นไส้ หลังวันที่สิบเอ็ดไปแล้ว ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ การเงินไหลลื่น ผมแนะนำเสริมมงคลด้วย สีผึ้งอสุรินทราหู สุริยันจันทรา ใช้แตะริมฝีปากก่อนพูดก่อนเจรจา เสริมเมตตามหานิยม พูดอะไรก็มีแต่คนรัก การงาน การเงินสำเร็จสมหวัง ความรักเดือนนี้สำหรับมังกร ถ้ามีคนเข้ามาหลังวันที่สิบเอ็ดไปแล้ว มีเกณฑ์ได้คนใหม่ หน้าตาดี มีเสน่ห์ แต่อาจจะอายุน้อยกว่านิดหน่อย ส่วนคนมีคู่ให้ระวังช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด อาจมีปากเสียงกันเรื่องเงินหรือการทำงาน แต่ผ่านพ้นได้ด้วยการพูดดีๆกันครับ สุขภาพช่วงต้นเดือนให้ระวังเรื่องท้องระบบย่อย หลังวันที่ สิบแปด ไป ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย แนะนำทำบุญบริจาคเลือด หรือปล่อยปลา ปล่อยชีวิตสัตว์ เพื่อแก้เคล็ดกรรมเก่า เสริมชะตาใหม่ให้ดีขึ้น และสุดท้าย ใครที่อยากเสริมดวงให้รุ่งแบบเต็มพลัง ให้บูชาเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑ วัตถุมงคลแห่งอำนาจที่ช่วยเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เสริมดวงชะตา โชคลาภบารมี และความรุ่งเรืองมาสู่ผู้บูชา ท่านใดที่ใช้สีผึ้งอสุรินทราหู สุริยัน จันทรา คู่กับเหรียญราหูทรงครุฑจะบังเกิดเมตตา โชคลาภเงินทอง และคำพูดของท่านจะมีพลังอำนาจจริงในชีวิตครับ ทุกวันเราต้องใช้ปากใช้วาจา ขอให้พูดแต่สิ่งดี แล้วดวงจะพุ่งไม่หยุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านชาวมังกร พบแต่ความสำเร็จ โชคลาภและความสุขครับ Keng มูเตลู ของจริงเรื่องดวงและของมงคล ฝากกดติดตามช่อง Keng มูเตลูไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเคล็ดมงคล เสริมดวงเปลี่ยนชีวิตทุกเดือน